โยสวัสดีเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับ ผมโจนะครับ และนี่คือรายการ Life of Cars Bkk ตามติดชีวิต สี่ ล้อครับผม วันนี้นะเพื่อนๆผมเนี่ยไม่ได้อยู่บ้านถูกไหมฮะดูสภาพซะก่อน นี่ ผมอยู่ที่โชว์รูม Mercedes-Benz Primus Auto House นะฮะ มารีวิว รถที่ถูกดีไซน์และสร้างขึ้นมาทุกชิ้นจากโรงงาน amg เออ มันจะไม่เหมือนพวก ซี หกสาม เอส หกห้า อะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆรถผลิตจากโรงงาน Benz เสร็จส่งเข้าโรงงาน amg ให้ทำเครื่องช่วงล่างไม่ใช่นี่คือรถที่ถูกดีไซน์ตั้งแต่เริ่มต้นผลิตทุกอย่างและเสร็จทุกอย่างภายในโรงงาน amg แท้ๆผมเอาละแต่ก่อนที่ไปรีวิวครับผมมีของมาให้ฮะ ติ๊งนี่มีของมาแจกเพื่อนอีกแล้ว นี่คือแก้ว Mercedes-Benz พร้อมปั๊มโลโก้ Primus Auto House แล้วก็มีโลโก้ Benz ตรงนี้ครับแจกให้เพื่อนที่กด subscribe Channel ของเรานะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์โพสต์วิดีโอนี้ใน Facebook นะครับ เหมือนเดิม แล้วก็แจกให้เพื่อนๆสิบ รางวัลกดสุ่มเอานะ ถ้าใครอยากได้ก็ไปกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ ตอนนี้นะรถเราก็พร้อมแล้วถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว อย่าเสียเวลาครับไปกันเลย Mercedes-Benz เป็นแบรนด์รถคันแรกของโลกเมื่อ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปีก่อนนะเพื่อนๆ และตอนนั้นเองเนี่ยเขาหน้าตาแบบนี้ครับ ตอนนี้เนี่ยกาลเวลาผ่านมาร่วมทศวรรษ เราเห็นได้ว่า Mercedes-Benz เนี่ยเขาตีตลาดรถแทบจะทุก segment เรียกว่าถ้าเกิดอยากได้รถสักคันนึงเนี่ยจะต้องมีเจ้า Benz เนี่ยเป็นคู่แข่งเป็นตัวเปรียบเทียบอยู่เสมอ แต่จะว่าไปนะครับเขาก็ยังขาดอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคลาสที่ยังไม่สามารถไปแข่งได้ นั่นก็คือเจ้ากบน้อย Porsche Carrera เก้าหนึ่งหนึ่ง แต่วันนี้ครับ Mercedes-Benz เขาทำสำเร็จแล้วเพราะเขามากับรุ่น amg gtc ที่มีค่าตัวเริ่มต้น สิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้า ล้านบาทครับผม จะว่าไปเพื่อนๆ เจ้า amg gtc คันนี้เนี่ยมันก็คือรถที่มาสืบสานตำนานต่อจากรุ่นป๋าอย่าง เอส แอล เอส amg ที่เปิดประตูแบบปุ๊บอ่า Gull Wing แบบนี้นะครับ แต่น่าเสียดายนะ เพราะว่า amg จี ที ทุกรุ่นที่ออกมานะครับเขาไม่ได้ประตูแบบนี้แล้วอ่ะซึ่งผมชอบมากๆ ไม่รู้เพื่อนๆชอบเหมือนกันหรือเปล่า เจ้าคันนี้นะสิ่งแรกที่มองเลยนะ จะรู้สึกได้ว่าเขาเนี่ยเหมือนรถที่ดูแบบโกรธมากๆ เริ่มจากไฟ แอล อี ดี ตรงนี้เลยเพื่อนๆ ที่มันแบบเหมือนกับคิ้วคนที่กำลังทำหน้าโกรธๆแบบนี้ครับ และกริลหน้าเขา ได้รับการดีไซน์มาจากรุ่นพี่อย่าง gtr ที่มันจะเพิ่มความดุความโหดมากขึ้น ถามว่ามีอะไรที่มันดูดุมากขึ้นไหมนี่ครับเส้นสายบนฝากระโปรงรถเขาเนี่ยใครก็ตามที่มองเนี่ยมันจะมีแบบเว้าขึ้นมาฟึบฟึบเพิ่มความโหดของรถเขาและนี่ครับเพื่อนๆผมชอบมากล้อฟอก สิบเก้า นิ้วน้ำหนักเบามาพร้อมกับ center lock แบบนี้มันให้อารมณ์รถแข่งมากๆคันนี้ได้เบรก steel มานะฮะแต่เบรก steel ของ amg เนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวด้านข้างจะมีช่องดูดลมจากซุ้มล้อนะฮะแล้วเป่ามาไหลด้านข้างเพื่อจะเพิ่ม aerodynamic ให้กับตัวรถและคันนี้เนี่ยเพื่อนจะเห็นรอบคันว่าเฮ้ยเขามีการแต่งแบบคลาสสิกย้อนยุคนิดนึงคือใช้โครเมียมจะเห็นรอบคันเลยไม่เป็นด้านข้าง side skirt ตำแหน่งประตู grille ด้านข้างข้างหน้าแล้วมาดูข้างหลังครับก่อนอื่นเนี่ยเราจะเห็น segment รถว่าเจ้าคันนี้มันเหมือนเป็นรถหน้ายาวๆใช่ไหมแล้วก็ท้ายมันสั้นๆนะนั่นทำให้รู้สึกว่ามันน่าจะเก็บของได้ไม่เยอะซึ่งนั่นก็จริงนะเพื่อนๆนี่คือดีไซน์ด้านท้ายของ amg ซึ่งการที่มีไฟยาวเนี่ยเราจะสังเกต Benz หลายๆรุ่นนะที่ได้ไฟท้ายาวจะเป็นรุ่นในตระกูลคูเป้นะซึ่งบ่งบอกถึงความสปอร์ตมากขึ้นและมีช่องลมดูดจากท้ายรถนะครับเพิ่ม aerodynamic แน่นอนว่า amg ไม่เคยทำท่อให้ใครผิดหวังดูดิฮะคือมันสวยแทบจะทุกคันเลยแล้วก็มีคิ้วโครเมียมเพิ่มความคลาสสิกให้กับรถเขาแต่บางคนก็อาจจะบอกว่ามันไม่ใช่คลาสสิกหรอกพี่อย่างนี้เขาเรียกว่ารถคุณปู่ถ้าเราไปดูท่อของ gtr เนี่ยโอ้โหคือมันดุดันมากกว่าครับมันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดแล้วท่อตรงกลางเสียงท่อเขาก็กระหึ่มกว่างั้นเราถามว่า amg gtc มันอยู่ตรงไหนในคลาสนี้คือผมต้องบอกเลยว่ารุ่นซูเปอร์คาร์ของ Benz เนี่ยเขามี สาม รุ่นใช่ไหม amg gts เป็นตัวเริ่มต้นแล้วก็ High Performance ที่สุดลงใน track โหดๆคือ gtr น้ำหนักเบาแต่เจ้านี่ครับอยู่กลางๆเหมาะกับใช้งานทุกวันได้ด้วยฮะไปดู interior กันครับ อู้ โหนั่งต่ำมาก interior ของเจ้า amg gtc นะเพื่อนๆมันออกแบบให้คล้ายๆกับรถแข่งความรู้สึกเหมือนเรานั่งในรถแข่งที่เหมาะกับเมืองไทยมากๆถามว่าเหมาะยังไงครับดูนี่ฮะแผงแอร์ตรงนี้ครับมันทำมาเพื่อหน้าร้อนเมืองไทยอย่างแน่นอนมีให้สี่ช่องถ้าสาวๆขึ้นมานั่งแล้วบ่นร้อนนะครับผมก็จะบอกว่าถอดเสื้อสิครับเฮ้ยไม่ใช่บ้าก็บอกอ๋อเดี๋ยวเพิ่มแอร์ให้นะครับ สำหรับพื้นที่ด้านในเนี่ยเพื่อนๆผมไม่รู้สึกว่าเขากว้างขวางขนาดนั้นนะถ้าเทียบกับคู่แข่งของเขาอย่าง Porsche Carrera เนี่ยเพราะว่าห้องโดยสารเนี่ยเขาถูกแบ่งแยกเป็นสองโซนเหมือนเป็นสองที่นั่งอย่างชัดเจนอ่ะเพราะว่าอุโมงค์เกียร์ที่ขึ้นมาสูงขนาดนี้แต่มันก็อย่างที่บอกไปได้ feeling ของรถแข่งเล็กๆเบาๆและถ้าเกิดว่าใครคุ้นเคยกับ Benz อยู่แล้วที่บ้านใช้ Benz อยู่แล้วนะเพื่อนๆจะคุ้นชินกับพวงมาลัย multifunction ของเขาที่เมื่อก่อนใช้งานแบบไหนเจ้าคันนี้ก็ใช้แบบนั้นเลยแต่ในเมื่อคุณขับรุ่นซูเปอร์คาร์ของเขานะเขาจะมีเพิ่มมาให้คือนี่ฮะโอ้โหปุ่มปรับเสียงท่อกับปรับโช้คนะจะเป็นโช้คนิ่มโช้คสปอร์ตหรือสปอร์ตที่สุดและนี่ฮะปรับโหมดการขับขี่รถได้เฮ้ยเหมือน Porsche เลยนะแต่ว่า amg เขาทำสวยกว่านะครับเพราะว่ามี แอล อี ดี ขึ้นตรงนี้ด้วยอ่ะเฮ้ยมันสวยอ่ะมันดูมีกิมมิคที่น่าใช้อ่ะฮะหน้าจอของเขาเพื่อนๆเป็นหน้าจอดิจิตอลทั้งหมดถ้าเป็นรุ่น facelift แล้วนะครับแล้วผมมองว่ามันมีอะไรที่หลากหลายมีลูกเล่นให้เล่นเยอะมองปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามีโลโก้ amg เพื่อบ่งบอกว่าคันนี้เนี่ยมันไม่ธรรมดานะครับมี วี แปด bi-turbo บ่งบอกถึงเครื่องยนต์เขามี G-force meter เอาไว้วัดว่าเวลาเราขับเนี่ยแรงกระชากมันกี่ G นะแล้วหน้าจอเขาครับปรับได้ สาม แบบ คือจะเป็นคลาสสิกก็จะสีฟ้านวลตาแบบธรรมดาไม่ได้ขับเร็วเลยมากนะครับขับสบายๆสปอร์ตปุ๊บจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองกับสีแดงทำให้แบบเร่งเร้าอารมณ์ขึ้นมาและแน่นอนครับ super sport จะมีวัดรอบให้อยู่ตรงกลางและด้านขวาเป็น G-force เลยอันนั้นเนี่ยเอาไว้โฟกัสกับการขับทันทีฮะเราได้ดูแค่วัดรอบมันปื๊ดปื๊ดถึงไหนแล้วและแน่นอนมันได้ feeling มากครับเวลาจับพวงมาลัย Alcantara กับมองวัดรอบแบบนี้เนี่ยแล้วก็ฟังเสียงเครื่อง วี แปด ตอนเปิดประทุนนี่มันฟินจริงๆฮะถัดมาดูแผงควบคุมตรงกลางนะเพื่อนๆตรงนี้เนี่ยจะเป็นปรับแอร์ปรับอะไรก็เหมือนใน Benz รุ่นใหม่รุ่นอื่นๆนะตรงนี้เป็น touchpad รุ่นใหม่แล้วนะที่เมื่อก่อนจะเป็น touch แล้วก็เป็นกลมๆซึ่งใช้งานงงๆนะแต่นี้เปลี่ยนมาเหลือ touchpad อันเดียวใช้งานง่ายดีมากขึ้นครับหน้าจอ Infotainment ของ Benz ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับกราฟิกสวยงามใช้งานง่ายมีภาษาไทยอันนี้ชอบมากแล้วคันนี้เนี่ยเขาใส่ออปชั่นคาร์บอนไฟเบอร์มาตรงแผงคอนโซลตรงนี้นะจะทำให้ดูโหดมากขึ้นวางแก้วน้ำได้สองอันครับลึกด้วยฉะนั้นเหมาะแล้วแหละสำหรับเอาไปใช้ในความเร็วสูงแต่สุดท้ายแล้วนะครับระบบการใช้งานอันนี้ต้องพูดกันตามตรงว่าของ iDrive บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยใช้งานง่ายที่สุดนะนี่ครับเกียร์เป็นแบบเล็กๆน่ารักน่ารักเทรนด์มินิมอลและนี่เพื่อนๆนี่คือสิ่งที่ควบคุมหัวใจของเจ้ารถคันนี้ครับนี่เป็นโหมดใหญ่ในการปรับรถทั้งคันนะฮะมันเริ่มจากการที่เป็นถนนลื่นก่อนก็จะปรับเกียร์ช่วงล่าง traction เสียงท่อให้มันอยู่ในโหมดที่เบาบางที่สุดแล้วเราก็ดันขึ้นไป individual อันนี้จะเป็นโหมดที่เรา config ได้เองจะเอาเกียร์สปอร์ต manual ได้ไหมแล้วโช้คแบบ sport plus traction ก็เปิดไว้ครับเสียงท่อแน่นอนต้องเปิดไว้อยู่แล้วเพื่อความเร้าใจนะ comfort ทุกอย่างอยู่ในโหมด basic standard เบาๆขับสบายฮะสปอร์ตเร่งเร้าลมขึ้นมาและ sport plus มันจะขึ้นเลยฮะช่วงล่างเครื่องยนต์เสียงท่อทุกอย่างจะอยู่ในโหมด advance ตู้มระเบิดพลังออกมาพร้อมจะผ่านเพื่อนกระชากไปปูดขนาดนั้นเลยนะฮะพูดไปเราทำโดนัทโชว์เลยไหมไม่ได้ไม่ได้ฮะเดี๋ยวเขาด่าถ้าเราซื้อรถสักคันหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องดูว่ามันสามารถใส่ของที่จำเป็นต่อชีวิตเราได้ไหมนะเพื่อนๆตรงนี้ก็มีที่วางของใส่โทรศัพท์ได้นะใส่กุญแจบ้านได้เอาไว้กันกระจายออกมานะข้างๆเนี่ยวางน้ำไม่ได้ครับมันตื้นมากๆครับแต่น้อยเนี่ยเขาก็มี glove box เอาไว้ใส่ถุงมือนะเวลาไปขับรถหรือว่าเก็บพวกเอกสารที่จำเป็นได้แต่มันก็ตื้นมากอยู่ดีนะไปดูด้านท้ายครับ ฮึบ ยกเวทนี่คือที่เก็บของด้านท้ายของเขานะเหมือนที่ผมคิดไว้นะเพื่อนๆว่ามันค่อนข้างจะตื้นมากๆอ่ะเอ้ยแค่นี้เองอะแต่ที่ผมเห็นเขาไปทดสอบนะว่าวางถุงกอล์ฟใบเล็กได้นะซึ่งถุงกอล์ฟเนี่ยจำเป็นมากสำหรับเศรษฐีที่จะซื้อซุปเปอร์คาร์นะเพราะว่าเขาจะขับไปนัด drive กอล์ฟกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็วางกระเป๋าเดินทางได้นะไปเที่ยวต่างจังหวัดสองคนสามวันได้อยู่คลิปที่แล้วคลิปแอสตันที่ปิดของแอสตันเขานะครับมันมีมือให้สอดเชือกคล้ายๆอย่างนี้ปิดลงไปมีเพื่อนๆมาคอมเมนต์นะว่าถ้าปิดให้โดนมือจะฮากว่านี้ฉะนั้น โอ้ <laughs> ไม่หาบอกแล้วผมบอกแล้วไม่หาเอาละเพื่อนๆเราไปดูฟังก์ชันที่ผมคิดว่าเจ๋งๆของคันนี้กันครับตัวนี้นะครับมาเครื่อง amg วี แปด สี่ลิตร Twin Turbo ให้แรงม้า ห้าร้อยห้าสิบ ตัวทำศูนย์ถึงร้อยใน สามจุดแปด วิและ top speed ของเขาเนี่ยทะลุ สามร้อย กิโลเมตรไปแบบสบายๆฮะและเครื่องนี้นะครับประกอบด้วยมือจากโรงงาน amg ต้องขอขอบคุณคุณฟิรัตซาดักแล้วที่เพื่อนๆดูเมื่อกี้ไอ้ตรงนี้มันไม่ใช่เครื่องนะครับระวังจะโดนหลอกเพราะนี่มันคือฝาครอบสิ่งที่มันไม่สวยงามที่อยู่ในห้องเครื่องเครื่องเขาจริงๆอยู่ตรงนี้ครับเราจะเห็นว่าเฮ้ยนี่มันซุ้มล้อหน้าแต่เครื่องเขาวางอยู่ข้างหลังซุ้มล้อหน้าฉะนั้นเนี่ยเจ้านี่สามารถพูดได้ว่าเป็นรถที่เครื่องวางตรงกลางแต่แค่เพื่อนๆเนี่ยนั่งหลังเครื่องเท่านั้นไม่ได้นั่งหน้าเครื่องจะว่าไปนะครับเกียร์ของเขาก็อยู่ด้านท้ายซึ่งทำให้รถคันนี้ balance ดีมากๆ interior ของรถคันนี้นะเพื่อนๆเวลามานั่งรู้สึกได้ถึงการห่อหุ้มจากหนังทั้งคันและวัสดุ soft touch ผมเนี่ยแทบจะหาพลาสติกถูกๆบนรถคันนี้ไม่ได้เลยยกเว้นที่ปรับไฟเลี้ยวกับคอพวงมาลัยซึ่งก็ปกตินะแล้วคอนโซลตรงนี้นะเพื่อนๆเขาออกแบบให้เป็นอะไรครับนี่มันคือ วี แปด ให้เหมือนเครื่อง วี แปด เพราะไอ้ปุ่มตรงนี้ฮะมันแสดงถึงเครื่องยนต์แปดสูบและเป็นตัว V
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
และเขามีปุ่มเอาไว้สำหรับเปิดสปอยเลอร์เพิ่มความเท่เอาไว้โชว์คนรอบข้างได้ฮะเจ้าคันนี้ครับสามารถเปิดและปิดหลังคาได้ในเวลาแค่ สิบเอ็ด วิเท่านั้น แน่นอนนะเพื่อนๆถึงจะเห็นฟังก์ชันที่เขาเจ๋งขนาดไหนนะแต่รถทุกคันไม่มีอะไร perfect ครับงั้นเรามาดู สาม สิ่งที่ผมไม่ชอบกันบ้าง หนึ่ง การดีไซน์ส่วนหน้าของเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไม่ได้รักรถหรือเป็นคอรถมากๆเนี่ยอาจจะคิดว่าเฮ้ยนี่มัน เอส แอล ซี หรือเปล่าอาจจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยอ้ายาเสียหน้าได้นะครับถ้ามีคนคิดว่าขับ เอส แอล ซี ไป สอง ด้วยจุดนั่งของเขาเนี่ยที่ต่ำมากๆซึ่งนั่นเป็นเรื่องดีนะครับเพราะการที่เราขับขี่หรือเข้าโค้งเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกเกาะถนนไปกับรถมากๆแต่เมื่อที่นั่งมันต่ำมากๆขนาดนี้นั่งอยู่ตรงนี้ฮะเวลาเข้าออกรถมันจะยากนิดนึงแล้วก็ขับไปต่างจังหวัดไกลมากๆเนี่ยอาจจะรู้สึกเมื่อยๆได้แน่นอนกว่านั้นสาวๆที่ใส่กระโปรงอาจจะลุกยากครับแต่ไม่เป็นไรเพื่อนๆเรามาดูสามสิ่งที่ผมชอบกันบ้างหนึ่งนี่มันคือเครื่อง amg Turbo วี แปด หลายๆคนบอกว่าเอ้ยเครื่อง Turbo มันไม่เพราะในซุปเปอร์คาร์ลองฟังคันนี้ก่อนครับบึ้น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  สองถ้าเทียบกับคู่แข่งแล้วเนี่ยเจ้า amg GT คันนี้มันเป็นเหมือนรถ muscle car ที่เตี้ยและแบนกว่าซึ่งถ้าดูภายนอกทรงเขาเนี่ยสวยกินขาดเลยฮะสามเจ้า amg GT คันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้คนขับขับกับรถได้มันมากๆเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เห็นภาพฉะนั้นเราไปขับกันครับผม เอาละเพื่อนๆตอนนี้นะผมก็อยู่ใน amg GTC นะฮะ จริงวันนี้ก็อยากจะเปิดประทุนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าฝนตกนะแล้วก็เกรงใจเจ้าของรถนะ <laughs> เดี๋ยวเขาจะด่าเราซะก่อน ตอนนี้เนี่ยผมขับอยู่ในโหมด C นะครับ Comfort ขับอยู่ที่ความเร็ว เก้าสิบ แต่แตะคันเร่งแทบไม่ได้ยินเสียงเครื่องก็สมชื่อนะ Comfort ช่วงล่างกำลังนิ่มพอดี แต่มันก็ไม่ได้ถึงขนาด E-Class อะไรงั้นช่วงล่างถุงลมนะเราไปเปรียบเทียบขนาดนั้นไม่ได้นะเพื่อนๆ ผมคงอยู่ผิดโหมดนะ ถ้าจะขับ Comfort จัดไปครับที่โหมด Sport Plus พอปรับไปโหมด Sport Plus เนี่ยเกียร์เขาจะเริ่มไล่ลงมาให้ต่ำเสียงเครื่องเปิดวาล์วท่อนะฮะเริ่มเร้าอารมณ์เข้ามาครับ กดคันเร่งเข้าไปฮะอืม โอ้โหพลังแห่ง amg นะ จริงๆ ถนนฝนตกงี้อันตรายไหมพี่
กับยางตัวนี้โอเคอยู่ครับ
โอเคอยู่
ใช่ มันเป็น Pilot Super Sport แล้วก็ตัวรถตรงนี้ต้องบอกว่าระบบ อี เอส พี เขาทำงานไวมาก อย่างที่บอกเวลาจุด U-turn หรืออะไรเงี้ยคือมันเอาอยู่หมดเลยครับ
คือปกติพี่มาเนี่ยแบบ drift มาเลยโค้งนี้ <laughs> เขาไม่ขนาดนั้นเอาละตอนนี้เราอยู่ในโหมดที่โหดที่สุดของเขานะครับ พร้อมแล้วก็ลองกดคันเร่งครับ โอ้ยโหเกียร์ไวมาก โอ้โห เฮ้ยเกียร์ dual clutch ของเขาอะไวมากแบบ แทบจะไร้รอยต่อ ทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นไม่ใช่ฮะ คือด้วยความที่เราดูภายนอกเนี่ยเพื่อนรถคันนี้ดูเป็นรถที่หน้ายาวนะ แต่เราอย่าให้หน้ายาวเขาเนี่ยตัดสินการขับขี่ของเขานะครับ อย่างที่บอกไปว่าเครื่องยนต์ของเขาแทบจะเรียกได้ว่าวางอยู่ตรงกลางฮะ เพราะเราส่วนใหญ่พูดถึงเครื่องวางกลางก็นึกว่าเอ้ยเครื่องมันต้องอยู่ข้างหลังเรานะ เครื่องอยู่ตรงนี้ แต่คันนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องวางกลางได้ เพราะเครื่องมันอยู่ตรงนี้มันใกล้กับเรามากๆ position การวางเครื่องของเขาให้ชิดกับคนขับมากที่สุดบวกกับเกียร์ที่อยู่ข้างหลังตรงนี้มันทำให้การขับของเขาเนี่ยเป็นรถที่ balance มากๆ และถึงแม้ว่าข้างหน้าเหมือนจะยาวนิดหน่อยนะ แต่ผมบอกเลยว่าแค่เข้ามาขับไม่ต้องปรับตัวนานนะ เราก็จะรู้สึกชินกับรถเขาไปโดยปริยาย คือเอาง่ายๆเทคโนโลยีสมัยนี้แล้วเนี่ยมันเป็นรถที่ขับง่าย ขับสบายเพื่อนๆแทบจะไม่ต้องกังวลอะไรครับ ทัศนวิสัยการมองข้างหน้าถือว่าโอเคด้านข้างยิ่งสบายไปเลยฮะ นี่ขนาดว่าเขาเป็นรถ convertible ที่มีหลังคาผ้าใบนะ ส่วนใหญ่การที่เป็นรถเปิดหลังคาได้ภายในมันรู้สึกอึดอัดทึบๆแต่นี่มันก็ไม่ทึบมากนะ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ย headroom ผมยังเหลืออีกเยอะมาก ฉะนั้นคนที่สูงกว่านี้มาขับก็ขับได้สบาย แล้วก็เราจะมาทดสอบกระทืบเบรกให้หยุดที่ความเร็วนะครับเพื่อนๆล้อเล่นนะพี่
มองหลัง
เป็นมุกครับเป็นมุกเป็นมุกแน่นอนละหลายๆคนจะพูดถึง character รถ amg เนี่ยมันจะกระโชกโฮกฮากเหมือนจะอยากเบ่งพลังตลอดเวลา ซึ่งคันนี้ก็เป็นอย่างนั้นครับ ในการขับโหมด Sport Plus ของเขาเนี่ยอย่างมันพร้อมที่จะกระชากเพื่อนๆไปตามที่เพื่อนๆอยากจะให้เขาไปนะฮะพวงมาลัยของเขาผมว่ามันคมกำลังดีนะ เพื่อนๆถามว่าเอ้ยคมมากก็ต้องยิ่งดีมากสิครับ ผมว่าไม่นะรถที่พวงมาลัยคมมากๆในความเร็วสูงๆเนี่ยกลัวนะมันเร็วเกินไปหน้ามันไวเกินไปมันปุ๊บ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 ตลอดเวลาฉะนั้นเนี่ยในความเร็วสูงมันก็ควรจะพอดีพอดีกับความเร็วของรถกับพละกำลัง เจ้าคันนี้เป็นรถเปิดประทุนนะอีกสิ่งหนึ่งที่คนจะกลัวคือเสียงลมเข้ามาในห้องโดยสารจากเมื่อกี้ที่เราลองความเร็วสูงเนี่ยถือว่าคันนี้เก็บเสียงลมได้ค่อนข้างโอเค นะเอาล่ะลืมแนะนำหน่อยนะเพื่อนๆพี่ที่นั่งข้างๆผมเนี่ยเป็นนักแข่งระดับ top top นะของวงการพี่ชื่ออะไรครับ
ช็อปครับผม
พี่ช็อปพี่ช็อปสวัสดีครับไหนๆเนี่ยพี่ช็อปก็เป็นผู้คร่ำหวอดในวงการแข่งรถเนี่ยผมขอถามพี่ในมุมมองของนักแข่งหน่อยว่าคันนี้ performance ในการแข่งในสนามการเข้าออกโค้งเขาเป็นยังไงพี่
ต้องบอกงี้จุดเด่นเขาเลยนะครับเรื่อง balance กับความง่ายในการขับดีไงหลายคนว่าเอ้ยรถแรงมันต้องขับแล้วมันต้องมีดีดดิ้นมันต้องยากจริงๆแล้วพอรถมันขับง่ายครับการที่เราจะเข้าไปเบรกหรือว่าถ่ายน้ำหนักในโค้งหรือการเดินคันเร่งออกจากโค้งอ่ะมันทำได้ไวกว่าทำให้เจ้าเนี่ยเขาเป็นรถที่แรงม้าถ้าเทียบกับคู่แข่งนะอัตราเร่งแรงม้าอาจจะไม่ได้สูงที่สุดแต่เวลาต่อรอบในสนามอะครับเขาก็จะอยู่อันดับบนๆ
เรียกว่าอย่าดูที่แรงม้ามาวัดกันเวลาในสนามดีกว่าคันนี้เจอได้เลย
ใช่ คือถ้าเป็นคนที่ชอบกลมกล่อมอ่าคือทั้งระบบเกียร์ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่คอยช่วยเหลือช่วงล่างเครื่องยนต์ คือมันทำงานค่อนข้าง smooth ประสานกันค่อนข้างดี ผมเคยลองจับเวลาเล่นๆนะในสนาม อย่างสนามช้างอย่างเงี้ย ให้เขาเปลี่ยนเกียร์ให้เลย อัตโนมัติกับเปลี่ยนเองเนี่ย ปรากฏรถเปลี่ยนให้เร็วกว่านิดนึงด้วย เกียร์เขาไวมากเขาไวมาก คือพอมันเป็นรถที่มีการสร้างแล้วจูนในสนามแข่งจริงๆอะครับ อย่างเนอร์เบิร์กริงอะมันก็เลยทำให้คนที่ปรับจูนเขาเข้าใจพื้นฐานของคนที่ชอบขับรถลักษณะนี้ในสนาม ก็เลยทำให้มันค่อนข้างตอบโจทย์ คือเราใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไปทุกวัน
ครับ
มันก็ยังสบายอยู่ คือไม่ได้แบบว่าโอ้โหขับแล้วเหนื่อยหรือว่ากระชากอะไรขนาดนั้น
ได้เลยพี่ขอบคุณมากครับ เออเอาละเพื่อนจากการที่เราไปอัดมานะครับไปลองขับขี่มาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเจ้าคันนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็สามารถใช้งานในเมืองรถติดๆก็ได้และทุกครั้งที่เราอยากจะปลดปล่อยพลังเจ้า amg gtc คันนี้ก็สามารถพาเพื่อนพุ่งไปทุกที่ที่เพื่อนต้องการได้ในไม่กี่อึดใจเท่านั้นครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนสำหรับคลิปวันนี้นะฮะผมเชื่อว่าใครเนี่ยเป็นแฟนดาวสามแฉกต้องถูกใจอย่างแน่นอนและถ้าเพื่อนๆสนใจมาลองขับมา test ได้นะครับก็สามารถมาได้ที่ Mercedes-Benz Primus Auto House ก็สามารถเข้ามาติดต่อได้ที่เบอร์และก็ Facebook ตามนี้เลยนะครับวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณมากๆและแน่นอนกว่านั้นนะครับต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามดูคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราได้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ